สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 5 ราชบุรี ลงนามบันทึกความร่วมมือพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน ระบบหลักประกันสุขภาพร่วมกับ 10 สถาบัน พร้อมจัดหลักสูตรการเรียนการสอนในสถานศึกษา เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 10:30 น.ณ โรงแรมโกลเด้นซิตี้ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 5 ราชบุรี ลงนามความร่วมมือ พัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน ระบบหลักประกันสุขภาพในสถานศึกษา นำโดยนายอุทัย หมั่นเทียนติพัฒน์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 5 ราชบุรี และร้อยเอกนายแพทย์กิตติปรมัตถผล ผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 5 ราชบุรี เป็นประธานการลงนามบันทึกความร่วมมือในครั้งนี้ โดยมีสถาบันที่เข้าร่วมลงนามความร่วมมือจำนวน 10 แห่งได้แก่ มหาวิทยาลัยคริสเตียน วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุพรรณบุรี วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีจักรีรัตน์ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีราชบุรี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรสุพรรณบุรี และวิทยาลัยพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี โดยที่ผ่านมาสำนักงานส่งเสริมมีส่วนร่วมและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สาขาเขต ได้มีการจัดประชุมสร้างความเข้าใจและวางแผนขับเคลื่อนการจัดการความรู้ เรื่องหลักประกันสุขภาพในสถาบันการศึกษา ภายใต้กระบวนการทำงานร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ และปราศจากช่องว่างกับองค์กรด้านสุขภาพและภาคีทุกภาคส่วน เพื่อนำไปสู่ความเป็นเจ้าของระบบหลักประกันสุขภาพร่วมกัน และได้มีการจัดประชุมหารือร่วมกัน และหลายสถาบันการศึกษา เริ่มจัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องหลักประกันสุขภาพ วางแผนจัดการเรียนการสอนในสถาบันการศึกษาระดับต่างๆ เพื่อให้เป็นการวางแผนตกลงการทำงานร่วมกันอย่างเป็นทางการ จึงได้มีความเห็นร่วมกันระหว่างสำนักงานและสถาบันการศึกษา ที่จะดำเนินการลงนามบันทึกความร่วมมือร่วมกัน ที่ผ่านมาได้มีการหารือร่วมกัน และหลายแห่งได้ร่วมกันจัดทำหลักสูตร และบางแห่งได้เริ่มการจัดการเรียนการสอน แทรกในรายวิชาต่างๆ ตามความเหมาะสมของแต่ละสถาบัน เพื่อให้เกิดการประสานความร่วมมือ การทำงานร่วมกันระหว่างสำนักงานสถาบันการศึกษา สื่อมวลชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งสร้างความรู้ความเข้าใจ สามารถเข้าไปรับบริการด้านสุขภาพ และเข้าใจเนื้อหา เพื่อนำไปสู่ความร่วมมือในการพัฒนาหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือแต่ละพื้นที่ร่วมกัน
การประชุมการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดราชบุรีตามนโยบายของคสช.เมื่อวันอังคารที่ 29 กรกฎาคม 2557 เวลา 15:30 น.ณ ห้องประชุมหลวงยกบัตร ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดราชบุรี นายนิสิต จันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหาร ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดราชบุรี และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง การประชุมการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดราชบุรี ตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้มีประกาศฉบับที่ 96/2557 ลงวันที่ 18 กรกฎาคม 2557 ให้จังหวัดราชบุรีจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด เพื่อทำหน้าที่ในการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ให้บริการข้อมูลข่าวสาร ให้คำปรึกษา รับฟังข้อเสนอแนะของประชาชน และทำหน้าที่เป็นศูนย์บริการร่วมตามมาตรา 32 แห่งพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พุทธศักราช 2556 โดยจังหวัดราชบุรีได้จัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด อีกทั้งให้อำเภอทุกอำเภอจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมระดับอำเภอ ให้หน่วยงานแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมเพื่อประสานงานและรับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ ให้บริการข้อมูลข่าวสาร ให้คำปรึกษา รับเรื่องปัญหาความต้องการ และข้อเสนอแนะของประชาชน อย่างเป็นเครือข่ายครอบคลุมพื้นที่จังหวัด โดยสะดวกและรวดเร็ว กำหนดหลักเกณฑ์เพื่อสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินงานและบริหารด้านหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่พุทธศักราช 2557 เมื่อวันอังคารที่ 29 กรกฎาคม 2557 เวลา 19 นาฬิกา นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน นายอำเภอเมืองราชบุรี เป็นประธานเปิดอบรมฟังหลักเกณฑ์เพื่อสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินงานและบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่น สาธารณสุขจังหวัดเดินหน้าให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินงานและบริหารจัดตั้งกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่น เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินงานจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งอาศัยอำนาจตามความในข้อ 2 ของคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ประกอบกับมติคณะอนุกรรมการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคภายใต้คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยกองทุนหลักประกันสุขภาพ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการจัดบริการหรือสนับสนุนส่งเสริมให้กลุ่มหรือองค์กรประชาชนดำเนินกิจกรรมด้านสาธารณสุขในพื้นที่ เพื่อให้กลุ่มแม่และเด็ก กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มคนพิการ กลุ่มผู้ประกอบการอาชีพที่มีความเสี่ยง และกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่อยู่ในพื้นที่ สามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมตามความพร้อม ความเหมาะสม และความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ทั้งนี้จะมีเงินกองทุนหลักประกันสุขภาพ ให้ใช้จ่ายเพื่อสนับสนุนหรือส่งเสริมสินค้า ซึ่งจะเน้นเรื่องการเสริมสร้างสุขภาพ การป้องกันโรค การฟื้นฟูสมรรถภาพ และการรักษาพยาบาลระดับปฐมภูมิ จัดให้มีกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างสุขภาพ การป้องกันโรคให้แก่สมาชิกหรือประชาชนในพื้นที่ และจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการบริหาร หรือพัฒนากองทุนหลักประกันสุขภาพให้มีประสิทธิภาพ ไม่เกินร้อยละ 15 ของเงินรายรับกองทุนหลักประกันสุขภาพ ในแต่ละปีงบประมาณนั้น ในกรณีเกิดโรคระบาดหรือภัยพิบัติในพื้นที่ให้คณะกรรมการกองทุนพิจารณา อนุมัติจ่ายเงินกองทุน เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาสาธารณสุขได้ตามความจำเป็นเหมาะสม และทันต่อสถานการณ์ ถือว่าได้เป็นนโยบายของคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
นี่พอตอนหลังเนี่ยพอระบบ เศรษฐกิจมันเจริญสังคมเจริญขึ้นเนี่ยเราก็ผลักภาระหน้าที่ดูแลสุขภาพตรงนี้ไปให้ทีมงานสาธารณสุขก็คือเอาอนาคตตัวเองเนี่ยในเรื่องสุขภาพไปฝากไว้กับหมอกับพยาบาลซึ่งไม่ถูกนะซึ่งมันผิดโดยหลักการดูแลสุขภาพเนี่ยมันต้องพึ่งตนเองเริ่มจากตัวเราเองก่อนนะครับ ในตัวเราเองเนี่ยไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์เนี่ยมันมีกลไกของมันเองอยู่แล้วนะครับในการที่ดูแลสุขภาพ ทีนี้พอเราละเลยเราไม่เข้าใจการดูแลวัฏจักรของร่างกายไม่ว่าการหายใจการกินอาหารการอะไรก็แล้วแต่การนอนกลไกระบบร่างกายมันรวนขึ้น พอรวนขึ้นเนี่ยมันก็มีสัญญาณเตือนแต่เราไม่สังเกตเราไม่รู้นะครับ
ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีติดตามผลการดำเนินงานแผนพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัดที่ราชบุรี เมื่อวันอังคารที่ 29 กรกฎาคม 2557 นายอำนวยโชติกุล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 4 พร้อมคณะเดินทางไปโรงงานแม่กิมห้วย ตำบลเจ็ดเสมียน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เพื่อติดตามโครงการพัฒนาแปรรูปผักกาดหัวไชโป๊จากชีวภาพ ซึ่งเป็นโครงการที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรีกำกับดูแล และกำหนดแผนวางเป้าหมายทำผักกาดหัวไชโป๊มีการแปรรูปจากชีวภาพได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งกลุ่มอุตสาหกรรมผักกาดหัวไชโป๊มีรายได้สูงขึ้น และที่สำคัญได้มุ่งทำสู่วิสัยทัศน์ของจังหวัดราชบุรี คือผู้นำเกษตรปลอดภัย โดยขณะนี้ได้ให้คำปรึกษาแนะนำการพัฒนาวิธีการแปรรูปผักกาดหัวไชโป๊จากชีวภาพแก่กลุ่มผู้ประกอบการแล้ว 8 แห่ง พร้อมกันนี้คณะผู้ตรวจราชการยังได้เข้าติดตามผลการดำเนินงานโครงการภายใต้นโยบายสำคัญ ครัวไทยสู่ครัวโลก ซึ่งประกอบด้วยโครงการพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตรสู่มาตรฐานสากล โครงการส่งเสริมตลาดสินค้าอินทรีย์ และโครงการพัฒนามาตรฐานการผลิตอาหารแปรรูปที่บรรจุในภาชนะพร้อมจำหน่าย เข้าสู่มาตรฐาน Primary GMP บริษัทแอคโกคอมเมิร์ซกรุ๊ปจำกัด จัดอบรมวินัยการจราจรบนท้องถนน ตรวจสารสิ่งเสพติดให้กับพนักงานบริษัท และการระงับเหตุ พร้อมสอนวิธีการป้องกันตัวในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน เมื่อวันพุธที่ 30 กรกฎาคม 2557 เวลา 13 นาฬิกา ณ บริษัทเอ็กโกคอมเมิร์ซกรุ๊ปจำกัด ตลาดศรีเมืองอาคาร 12 นายณพินทร์ สื่อสันพาง กรรมการผู้จัดการบริษัทเอ็กโกคอมเมิร์ซกรุ๊ปจำกัด เป็นประธานกล่าวเปิดอบรมวินัยการจราจรบนท้องถนน ตรวจสารเสพติดให้กับพนักงานบริษัท และการระงับเหตุในสถานที่ประกอบการ พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.เมืองราชบุรี มาคอยสอนวิธีป้องกันตัวในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน ซึ่งมีเจ้าหน้าที่มาคอยให้คำแนะนำ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทางบริษัทมอบให้พนักงานได้มีความรู้ ในด้านการจราจรบนท้องถนนอย่างถูกต้อง ให้รู้ถึงกฎระเบียบและวินัยบนท้องถนนในการดำเนินการอย่างถูกวิธี จากนั้นได้มีการตรวจสารเสพติด เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้พนักงานไปยุ่งกับยาเสพติด โดยเฉพาะในสถานประกอบการอย่างเด็ดขาด และได้มีการสอนระงับเหตุในกรณีที่เกิดเหตุในสถานประกอบการของบริษัทได้ทัน มิให้ประชาชนได้รับบาดเจ็บ และที่สำคัญทางเจ้าหน้าที่ยังได้สอนวิธีการป้องกันตัว ในกรณีที่เกิดเหตุโดยไม่คาดคิด ให้รู้จักวิธีป้องกันได้อย่างถูกวิธี ถือว่าบริษัทได้ให้ความสำคัญของพนักงาน จึงได้จัดให้มีการอบรมขึ้น สามารถนำไปใช้นำไปปฏิบัติ เพื่อเป็นการลดปัญหาอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้น
ซึ่งโครงการนี้ตามที่ได้นำเรียนในเริ่มต้นแล้วว่า เราวัตถุประสงค์เพื่อนะครับในการป้องปรามนะครับ ไม่ใช่ว่าเกิดแล้วจะมาจับกุมนะครับ เพราะว่าหลักสูตรนี้นอกจากว่า แม่ค้าประจำแล้วเป็นหมื่นคนแล้วมีประชาชนที่มาซื้อของนะครับ เป็นหลายหมื่นไม่ต่ำกว่า50,000 คน แล้วก็มี ลูกจ้างที่เป็นชาว ต่างด้าวเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3,000 คนที่จะหมุนเวียนกันมา ซึ่งถ้าเราปล่อยปละละเลยเนี่ยอนาคตเนี่ยมันจะเป็นแหล่งเพาะเชื้ออาชญากรรมนะครับซึ่งในการเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยเราจะมา จับกุมเนี่ยถือว่าผมว่าไม่ถูกต้องนะครับในการป้องปรามเริ่มต้นเลยมีการจัดโครงการขึ้นมาเพื่อให้เป็นตลาดสีขาวนะครับ
การประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดราชบุรี ครั้งที่ 7/2557 เมื่อวันพุธที่ 30 กรกฎาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์ อาคารราชบุรีเกม นายนิสิต จันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นายณรงค์ คองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นายพิพัฒน์ เอกภาพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เปิดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดราชบุรีครั้งที่ 7/2557 พร้อมได้มีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการสนับสนุนการจัดเก็บข้อมูล และมอบโล่ประกาศเกียรติคุณสถานประกอบการนำร่องด้านการสวมหมวกนิรภัย 100% พร้อมมอบเงินให้ผู้เข้าประกวดเรียงความและหนังสือเล่มเล็กโครงการผู้ว่าพาเรียนรู้วัฒนธรรมถิ่นกำเนิดจำนวน 5 ราย การประชุมเน้นเรื่องการจัดงานเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระเจริญพระชนมพรรษา 82 พรรษาในวันที่ 12 สิงหาคม 2557 โดยจะมีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 83 รูป และปล่อยพันธุ์ปลาบริเวณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนา เวลา 18 นาฬิกา พิธีถวายพานพุ่มราชสักการะ และจุดเทียนชัยถวายพระพร ให้มีการแต่งกายชุดผ้าไทย สีฟ้าหรือชุดสุภาพ จึงขอเชิญทุกภาคส่วนทั้งข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง และประชาชน เข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน ยังได้เน้นเรื่องการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรม ซึ่งเป็นนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เกี่ยวกับเรื่องการร้องทุกข์ของประชาชน โดยให้มีการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรม เพื่อคอยให้บริการรับเรื่องร้องทุกข์ของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน จัดให้มีการดำเนินการอย่างเป็นระบบ ยังได้เน้นเรื่องการพัฒนาข้อมูลสถิติ และสารสนเทศ ระดับพื้นที่จังหวัดราชบุรี ปี 2557 โดยเฉพาะฐานข้อมูลประชากรของจังหวัด ให้สามารถติดต่อสอบถาม ข้อมูลจำนวนประชากรได้อย่างชัดเจน ในกรณีที่มีการสอบถาม และให้มีการจัดเก็บข้อมูลจปฐ.ปี 2557 จังหวัดราชบุรีที่ผ่านมาให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในส่วนด้านนโยบายเร่งด่วนของจังหวัดราชบุรี จะเป็นเรื่องการดำเนินงานโครงการพระราชดำริในพื้นที่ การจัดทำโครงการดีเด่นของหน่วยงาน ซึ่งได้มอบหมายให้หน่วยงาน แต่ละหน่วยงานไปรับผิดชอบ เรื่องการรายงานผลร้องเรียนผ่านเว็บไซต์ สายตรงผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี และ Facebook Fanpage นิสิตจันทร์สมวงศ์ การขับเคลื่อนภาพรวมตัวชี้วัด การพัฒนาจังหวัดราชบุรี รวม 26 ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดคุณภาพชีวิต ความจำเป็นพื้นฐาน และการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของจังหวัดราชบุรี ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นนโยบายเร่งด่วนของจังหวัดที่ให้มีการดำเนินการในครั้งนี้
ติดตามรับชมข่าวสารย้อนหลังได้ทาง www.hcbb.co.th หรือ www.facebook.com/hctvchange สอบถามพื้นที่ให้บริการได้ที่ 032-310-262 หรือ 081-568-1248